สวัสดีครับเฮีย
เราซื้อรถเข็นคันใหม่มาให้ เห็นในคันเก่าเนี่ยมันเสียแล้ว
พ่อไม่เหมือนเดิม พ่อเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมาก ราวกับว่าเป็นคนละคน เมื่อก่อนพ่อไม่เคยมีน้ำใจกับใคร ตรงข้ามกับแม่
แม่ซื้อหมดเลยนะคะอ่ะนี่แม่ให้ตังค์
พ่อมักจะสอนให้ผมสนิทกับคำว่า ได้กับได้อยู่ตลอดเวลา
อาติจำไว้นะกฎข้อแรกของความรวยคืออย่าขาดทุน
ในขณะที่แม่สอนผมในสิ่งที่ตรงข้ามกัน
หรือดูแลสินค้าพวกนี้ให้ดีๆนะ อย่าให้มันเสียหายไม่งั้นอ้วนจะขาดทุนแย่เลย ไม่เห็นเสียอะไรเลย ยังใช้ได้อยู่ปะไม่ต้องซื้อใหม่อ่ะมันเปลือง ไปเอาไปทำงานไม่มีปัญหาหรอก
พ่อไม่เคยคำนึงเรื่องอื่น นอกจากผลกำไร
ฮัลโหล ตกหลังคา มันตกได้ไงวะ เชือก safety ขาด เฮ้ยพวกลืมไม่ระวังมั่ง เริ่มเป็นไงบ้างอะ เรียกรถพยาบาลไปแล้วกัน
เฮียในโรงงานเราอ่ะอุปกรณ์มันเก่าเยอะแล้วเปลี่ยนเถอะ
เรื่องไม่รู้เรื่องเฉยๆน่ะ ในโรงงานอ่ะมันมีอุบัติเหตุบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา
คำว่าขอบคุณ ที่มาพร้อมกับความสูญเสีย ในตอนนั้น ผมคิดว่าพ่อไม่เคยได้ยินมันเลย จนกระทั่ง วันนั้นมาถึง
เฮียเดี๋ยวฉันจะเอาขนมไปแจกเด็กในโรงงานก่อนนะคะ
เฮียเกิดเรื่องแล้วครับอซอเกิดอุบัติเหตุครับ
เฮ้ยที่ไหนอ่ะพาไปดูหน่อยดิ ไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยเรื่องเป็นไรไอ้เงี้ย ไอ้เงี้ยฟื้นดิไอ้เงี้ยไอ้เงี้ย เรียกโรงพยาบาลหน่อย เรียกโรงพยาบาลหน่อย เงี้ย เฮียขอโทษ ไอ้เงี้ย เฮียขอโทษ
วันที่แม่จากไป คือวันที่พ่อเปลี่ยน
ผมขอโทษ เฮียขอโทษ ผมขอโทษครับ
คำว่าขอโทษ เรามักจะพูดในวันที่สายเกินไป